ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาถึงกระบี่เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องออกจากสนามบินมาแล้วครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ อนง อนงมั้งครับอนงอ่าวนางโอ้ยอ่านผิด <laughs> อ่าวนางวิลล่ารีสอร์ทนะครับอ่าวนางวิลล่ารีสอร์ทอนงพะนะ <laughs> อ้าว ครับนี่ครับมาครับ คุณแม่นะครับ ถึงแล้วครับแต่ว่าห้องพักอยู่ข้างเทิงครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิเหลียวเห็นทะเลเดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าไม่ถึงแบบใด โจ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 ไปนะครับมากับลูกดีมนะครับกับลูกโจนะครับ ระยะทางจากกิโลกับลูก
1,244 กิโลครับผม มาไกล
1,244 กิโล
ไกลมาก
มือนี่
เดี๋ยว ไพ่เบิ่งข้างหลังครับว่าห้องพักจะเป็นแบบใด
ฝรั่งเยอะมาก
ขอบคุณ ไก่กิติมศักดิ์นะครับคุณเต้นนะครับเพิ่นกำลังไปติดต่อ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในเบิ่งครับ
ก็
โรงแรมนะครับ
ล้อรถแม่นั้นแล้วอ่ะล้อรถแม่เลย ไปแล้ว
เขาสิอยู่ตรงนี้ นะครับ พักอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> อ่าวนางอนงพนะ <laughs>
ว้าวมีสระน้ำด้วยนะครับผม เยี่ยม ใส่บิกินี่ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ตรงนี้ โอ้โหมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ เอาโอ้สุดๆวิวสวยสุดๆนะครับมือแรงผู้ขาสิได้มากระโดดน้ำตรงนี้แล้ว ชอบไหมครับ
ชอบ เออเหมือนเนินมะปรางเลยอ่ะ
<laughs> เอาขออนุญาตของพักจะเข้าครับ
บ้านพี่บ้านอยู่ไหนนะโน่นโน่นโน่นเขาติดต่ออยู่นู่น เราจองไว้นะ
เขาติดต่อแล้วครับ
โน่นโน่น
เดี๋ยวเขาขึ้นยังไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหติดชายหาดเลยครับผม ทะเลอยู่พี่ครับผม
ขอบัตรประชาชนคุณพ่อกับบอสทีมคนละใบครับ
ได้ครับแม่เอากระเป๋าหน่อยครับ
แม่ล่ะ บัตรประชาชน อ๋อข้างหน้าเป็นทะเลเลยใช่ไหม ใช่ข้างหลังเป็นวิวป่ามาแล้วก็มีสระว่ายน้ำ
บัตรแม่อยู่ไหน
เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อน
ได้ครับพ่อเอาเปล่าวางเนี่ยพ่อเดี๋ยวเพื่อนให้เบลไปส่งให้ครับ
โอเค เห็นเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ ก็สีแน่เนี่ย โอ้โห เป็นไงครับคุณแม่ ชอบไหม มันครับพี่น้อง โอ้โห กลับไปนี่สดชื่นทำงานต่อ นะครับ มีนวดด้วย โอ้โห สุดยอดมากครับ นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดมาก นะครับสมกับอยากมาอยู่ครับ สมกับอยากมาอยู่ ผู้ใดพอท่านเคยมาเด้อ <laughs> อ้าวผู้ใดมาผูกอูนอนแถวนี้เนาะนี่เนาะ ผูกอูนอนคิดเห็นหมอลำทันทีเลยครับ ผูกอูนอนคิดเห็นหมอลำ <laughs> ผูกอูนอนดีๆเลย <laughs> บรรยากาศสุดยอดมากครับผม อุละ ข้างเทิงกับมีสาว่ายน้ำข้างล่างของแท้ครับ เป็น เขาเอิ้นว่าอ่าวนางครับเขาเอิ้นว่าอ่าวนางอ่าวนางเป็นว่าเขาเอิ้นว่าอ่าวนางเด้อพี่น้อง ย่างลงไป มาเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ฝรั่งอาบแดดเต็มมือเลยอยู่ สุดยอดมากครับผม ครั้งหนึ่งขนาดหัวตะมาเที่ยวแรกนี่แหละครับหัวตะมาเที่ยวแรก หัวตะมาเที่ยวแรก วิวดีมากครับโอ้ผู้ขาก็สิได้ลงมาเล่นน้ำทะเลนี่แหละ ผู้ขาสิได้ลงมาเล่นน้ำทะเลนี่แหละ สุดยอดมากเพิ่นมาที่พานั่งเรือไปกินข้าวทางไหนเนาะนี่เนาะ พูด ฝรั่งอาบแดด ปิ้ว <laughs> เอา เดี๋ยวพี่น้องสิว่าตัวเบิ่งได้พูดนะครับ เอามาเด้อผู้ใดอยากมาอาบแดดก็ได้ <laughs> อ่ะทะเลสวยงามมากครับผม อ่ะมาฮอดแล้วครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศไทยเบื้องเรื่อยๆเด้อ ไปเก็บบรรยากาศไทยเบื้องเรื่อยๆ อ่ะ ตอนนี้กำลังสิย่างไปห้องพักครับเบิ่งว่า เป็นจังได
แตะได้เลยครับแตะได้เลย
อ่ะ
แสดงว่าพี่เพิ่งเคยมาพักโรงแรมนี้แล้วใช่ไหมครับ
นี่
เชิญเลยครับแอร์เย็นแล้ว
โอ้เข้าไปเลยครับ โอ้โหเปิดออกมาเจอสระน้ำโอ้โหเป็นไง คุณแม่ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ อย่างนี้ไม่ชอบไม่รู้จะว่าไงเนี่ย
ว้าว
เปิดออกมาก็ดี
เปิดไปจะเจอสระว่ายน้ำเลยไปดูข้างในห้องเราดีกว่า
โอ้โห เอา พร้อมลงพักแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหนะครับบ่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำกับบ่อายครับพี่น้องเพราะว่า เขาใส่ชุดว่ายน้ำเบิดแล้ว มีแต่ฝรั่งครับผมนี่ละมองอาบแดดเฮาอ่ะแจ๋ว อันนี้ข้างนอกครับวิว โรงแรมอันนี้เป็นวิวด้านหลังครับพี่น้อง สุดยอดมาก อ่ะ ครั้งหนึ่ง เราได้มากระบี่ มื้อนี้ พักนี้ครับ2 มื้อ 3 มื้อพักอยู่นี่ครับ มีโอกาสที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ สนิทสก่อนครับขออนุญาต นอนจะข้าวครับผม พอมาพอกัน6 โมง โอเคครับ